เรื่องของการปฏิบัติก็เป็นเรื่องประสบการณ์ ที่เราปฏิบัติ คือทำให้ถูกวิธี เดินยังไง นั่งยังไง หัวใจของการปฏิบัติลึกซึ้งกว่านั้น การนั่งการเดินเนี่ยเพื่อ รองรับชีวิตปกติของเราที่มาอยู่ร่วมกันในสถานที่นี้ ถ้าตั้งคำถามว่า ถ้าเราไม่เดินเราไม่นั่ง แล้วเราจะทำอะไรกัน ใช่ไหม ก็ต้องใช้อิริยาบถของเรานี่แหละ ในการที่เรา จะศึกษา คราวนี้พอนั่งสิ่งที่เรานั่ง เน้นมากที่สุดก็คืออยู่กับลมหายใจ เราก็เอาตัวลมหายใจเนี่ยเป็น เป็นที่ศึกษาของเรา เราก็จะเห็นลมไหลเข้าลมไหลออกลมไหลเข้าลมไหลออก ความผันผวนของลม มีลมยาวลมสั้น มีลมจางหายไป มีความเผลอ มีความคิดแทรกเรากำลังปรับตัว ให้อยู่กับลมหายใจถึงแม้ว่าจะมีความคิดแทรกบ้างมีความเผลอบ้าง ขอให้เป็นบ้างๆแค่นั้นนะ บางคนก็ฟุบลงไปเลยก็มี ใช่ไหมไม่อย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่บ้างแล้ว อันนี้ก็เป็นการศึกษา ว่าลมเนี่ย มีเกิดขึ้นดำรงอยู่แล้วก็ดับไป เรียกว่าการเกิดขึ้นดำรงอยู่ดับไปเนี่ยเป็นหัวใจ หัวใจของทุกเรื่องเลย ในชีวิต ของนักปฏิบัติเนี่ยก็คือ เกิดขึ้นดำรงอยู่ดับไปในส่วนของการเดินจงกรมก็เช่นเดียวกันก็ เห็นการเกิดขึ้นดำรงอยู่แล้วก็ดับไป สำหรับผลที่จะได้เนี่ย มันเป็นผลที่ว่าสิ่งที่เราพัวพันกับเรื่องของ โน้มใจไป หรือว่าที่เขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการเนี่ย โน้มใจไปสังเกตเห็นการเกิดดำรงอยู่ดับไป เป็นผล แล้วจะมีผลอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราจะรู้เองเรามีพลังในการที่จะ ควบคุมความคิดของเราได้ คราวนี้ความคิดมันเป็นเรื่องยาก ที่เราจะไปรู้ทัน เพราะว่าความคิดเนี่ยมันมีทั้ง ส่วนใหญ่ก็จะมาจากก้นบึ้ง ของจิตหรือว่าสะท้อนขึ้นมา แต่สิ่งที่เราจะสังเกตได้ก็คือ สิ่งที่ความคิดเนี่ยมันสะท้อนออกมาทางรูปกายของเรา เราก็จะสามารถสังเกต คราวนี้รูปกายของเรามันเป็นตัวสะท้อน ของความคิด แล้วก็มันก็เป็นแหล่ง ในการที่ มีเวทนาเข้ามา พอเรานั่งไปสมาธิดีๆเนี่ย มันเริ่มเห็นอาการคัน อาการเจ็บอาการปวด ก็มีคนถามว่า อะไรกัน เรามาปฏิบัติธรรมนะไม่ใช่มานั่งดู ความปวดความเมื่อยความคัน ที่บ้าน ที่บ้านเราก็มี เราอยู่บ้านเราอยู่ที่ไหนเราก็มีอาการปวดอาการเมื่อยอาการคันเหมือนกันทำไมเราต้องมา มามาทนอยู่ในสถานที่แบบนี้ ใช่ไหม เพราะนั้นเขายังไม่เข้าใจ เพราะในขณะที่เราสังเกต เราจะมีสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าอุเบกขาคือการวางใจให้เป็นกลาง ต่อสิ่งที่กำลัง รบกวนจิตใจเราอยู่นั้น เพราะว่าแน่นอนละทุกขเวทนาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทนได้ยาก อย่าไปดูถูกอาการคันนะ เพราะเราก็มีประสบการณ์นะอาการคันนี่มันไม่ไม่ใช่ว่าเราจะทนได้ง่ายนะ มันปื้อขึ้นมาเนี่ย เรา เราต้องทนที่สุดเลย อันนี้ก็ คราวนี้โดยทั่วไปวิธีการปฏิบัติโดยทั่วไป เขาก็จะเห็นว่า เวทนานี่เป็นสิ่งที่ไม่ไม่น่าพึงประสงค์เขาก็จะปิดบัง ปิดบังโดย เบี่ยงเบนความสนใจ ก็ทำให้เราไม่ไม่ไม่เฝ้าสังเกต ถ้าเราเฝ้าสังเกตสักระยะเดียว ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าเวทนาก็คือสิ่งที่ทนได้ยากอันนี้เป็นคำจำกัดความเขาอยู่แล้วอย่างนั้นเราสังเกตลักษณะเขาสักหน่อย แล้วก็ไปสังเกตเวทนาตัวอื่น สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราเคลื่อนจิตไปได้เรื่อยๆไม่หยุดนิ่ง เราสังเกตดูเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ปฏิบัติเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่กับสมาธิ พออยู่กับสมาธิก็ตัวโน้มไปข้างหน้าบ้างตัวเอียงไปด้านข้างบ้าง ไม่ได้อยู่กับ สิ่งที่เป็นปัจจุบัน อันนี้คือ คือผลจากที่เรา คุ้นเคยกับสมาธิ แต่ถ้าหากว่าเรา สังเกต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 มันจะตื่นตัวเวทนานี่มันไม่ยอมให้เราหลับหรอก เวทนาจะทำให้เราตื่นตัว มันเป็นเครื่องมือที่ ที่ยอดเยี่ยมมากเลย แต่เพียงแต่ว่า เราจะอยู่ในกระบวนการที่ยาวนานขนาดไหน หมายความว่าเราจะต่อเนื่องขนาดไหน จากวันนี้ไปสู่พรุ่งนี้จากพรุ่งนี้ไปสู่มะรืนนี้ไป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 ถ้ายิ่งยิ่งนานเรายิ่งแล้ว ยิ่งพัฒนาจิตของเราได้มากขึ้น อันนี้ก็ฝากเป็นการปิดท้ายตรงนี้นะครับ เจริญพรนะเจริญพร